โอ้ย
ใช่ไหม โดนด้วยเหรอ
โดนโดนโดน
โอ้ย
เดี๋ยวโดนแล้วนะครับ
นั่นไง
สองเข้ามาแล้วครับ
จ๋าส้มจูดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพ้นให้หมดก่อน
เฮ้ยแตงโมเลยตัวโย่นะ เทนะป๋า
สุดๆครับตัวนี้ เฮ้ย
โดนครับผม
เอา
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะสีน้ำตาลสีน้ำตาล
โอ้ยเปิดพอดีเหรอ
ฝั่งนู้นโดนแล้ว
เปิดพอดีเลยเลยจ้ะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนะ
สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมวันนี้มาพบ
คนแรก
ตาย
กัน
อีกแล้วครับน้อง
มาคนแรกอีกแล้วมาคนแรกอีกแล้วนะ
นายโยมาแล้วหนึ่งโอ้โห
โอ้ไม้แรก
นายโยมาแล้วหนึ่งโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นผลงานกันนะจ๊ะวันนี้มาเรือไต่ต้นนะครับ
อนุญาตนะครับ
โอ้โหมาแล้วหนึ่งตัวนายโยโอ้โหนายโยเปิดหัวอีกแล
แล้
ว
ว
นั่นเรือใบอะ
เหมือนเรือมุ้งไง
เรือใบเรือใบ
ครับครับบ๊ายบาย
เด็กชายโย
โยยามามาครับ
โยยามาไม่ยอม
ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก
โดนแล้วครั
เด็กชายปี
ของเขามาแล้ว
บ
ชามาครับ
ครับ
เช็คอินแล้วครับ
เด็กชายปีชามาครับ
เช็คอินแล้ว
โอ้ยเด็กชายปีชามาแล้วครับ
มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจริงสักที
เอาจริง โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับ
นั่นไงนั่นไง
สองเข้ามาแล้วครับ
มาครับ
วูบมาครับวูบมาแล
มาเว้ยโยวาวุ่นอีกแล้ว
้ววูบมาแล้ว
จริงๆด้วย
วูบมาแล้วนะจ๊ะ โบเลย ตัวใส่ปิ้งมาเลยท่านผู้ชม ตัวใส่ปิ้งเลยโอ้ ว้าวทบะมาแล้วนะบอล
ใช่
เฮ้ยสีเดียวกับนะบอลเลยนี่หว่า
ปลาทู
สีเดียวกับนะบอลเลยอ่ะ
5ด้วยนะ
เอาดิเอาดิเอาลงดิครับ
กันด้วย 300
ฮะ
300ขายให้
พวกกันไหมอ่ะ
พวกกัน
โอ้โห ตึงๆเลยนะบอล
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่ด้วย
โอ้ยเอาเรื่อง
เราไม่เน้นแป้งแล้วเราเน้นไซส์ใหญ่
อู้
อุ้ยโดนสอง
ทบะว้า
โดนสองโดนสอง
อู้ใสดีใสดี
ครับผม
ทบะมาอีกแล้ว
โดนสองโดนสอง
ไหนบอกจะขายผมไงโยตัวเนี้ย
เอาน้ำไปซื้อแล้วผม400แล้วขึ้นแล้ว
โอ้โห ราคาพุ่งน่าดูเลย
กู้เลยครับผม
โอ้โห
โอ้มาสองมาสอง
ใช่ไหม
โดนด้วยเหรอ
โดนโดนโดน
กล้วยเข้าเปล่าเนี่ย
โอ้โหเหนียวเดียว บอลนะบอล
ยกเข้ามาเลย
โอ้ ตูมาแล้วมาแล้วสาม
ได้ยินว่าไต่บอกเก็บก่อนไง
ไม่ได้บอก
โอ้ตายเลยเสียท่าเลยเนี่ยโอ้ตายเลยเสียท่าเลย
กล้วยมาเจ้า
กล้วยเขาเว้ย
ยก เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเละแล้ว ลูกน้อย
ส้มจุด
เปียกปุ๊บโดนปั๊บ
นำจริงเว้ย
ส้มจุดจ้า มาแล้วนะจ๊ะส้มจุดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพ้นให้หมดก่อนเดี๋ยวขอรูปบ้าง พี่โยขอรูปบ้างครับ โอ้ย
ถึงขั้นมีผันเลยอ่ะโอ้ย
มาเลยอะ ขอถ่ายหน้านะบอลหน่อยไอ้ยา
เอาลงให้นกโชว์
อุ้ย
โอเค
นบอลหน่อย
ใหญ่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
ใหญ่ใหญ่ที่โป้งเลย
โอ้โหไต่
ไอ้ไม่ให้กับโอ้
โอ้ไต่เบรกหัวทิ่มเลย
ย ตาย แล้วหน้ากล้องด้วยโอ้โห
ใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยเฮ้ยมีสายป่ะ
มาโดนเหรอ
โดน
มาเว้ยมาเว้ยกล้องฝูงเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอลรถคันให้ผมหน่อยดิโอ้โห
ผมแค่ไงหลุดแหละ
เอาหก
จับดีนะครับว่าผมมี
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเจอฝูงว่ะ
โดนอีกแล้ว เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเจอฝูงว่ะ
เอาว้าวุ่นเลยครับทีนี้โดนกันแบบนี้
เฮ้ยเจอฝูงเจอฝูง
แต่นี่ไงเป็น 2.5 นี่ไง
แกใน Shopee หมดใน Shopee หมดบอกไปโพสต์ในกลุ่มเลย
เพื่อในกลุ่มหาเลย
โอ้เจอด้วย เฮ้ย มา นี่แหละที่ช็อตที่เราต้องการโอเคขอบคุณครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ป่ะ โล3 โอเคอ่ะ เดี๋ยวขอช็อตเลยนะ จุดน้ำเลยจุดน้ำปล่อยลงมาอีก ปล่อยลงมาอีกโอเค โอเคเอาครับ เฮ้ยแตงโมเลยตัวโย่นะโอเคครับไปเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม แต่ต้นสมัยสารนะฮะ โดนอีกแล้ว
เป็นเนี้ย
ก็สนใจก็ติดต่อมากันได้นะฮะทางเพจนะครับแต่ต้นแกคิดเป็นชั่วโมงนะครับ เพราะแกเคยคิดเป็นวินาทีแล้วแกบอกว่าไม่ไหวนับ
เฮ้ยอันนี้สวย
โอ้โห ตบเป้งอ่ะ โอ้โหนึกว่ากอประกาศ
ออกประกาศ
เอาอย่า เอาเรื่อง ตัวนี้ถึงก็ต้องใช้สวิงเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
เบลอเฮอ
ตัวนี้มีโล สุดๆครับตัวนี้ ไต่ต้นสมัยสารนะครับมา
ด้วย
เปิดเลยเปิดเลยโอ้ยตึงด้วยเขาว่าอะไรตึง
ผมมันตึงแล้วหลังเริ่มตึงแล้ว
โอ้โหปิดฝาลอกมึงเถอะพนมเดี๋ยวก็ฝาลอกหลุดโอ้
เออ
โห
หรอ
เอาเสียงข่มไว้ก่อนตัวมันใหญ่
ไหน
นี่ใหญ่
เกี่ยวเส้นเดียวเลยนะบอล
เออมันใหญ่ ตัวมันใหญ่
เอาสวิงนะรอสวิงนะ สวบโอ้ยตัวมันใหญ่เขาว่าโหฝาลอกแทบหลุด มาแล้วนะบอลมาแล้ว
เปิดแล้ว
เอาปิดของเขาอีกกูไอ้เซนเดอร์
เรียบร้อยเกมแล้ว
มันปิดของเขาเฉยเลย
ปิดกล้องเขาโอ้โห ตายแล้ว
เฮ้ยกลัวเขาได้ช็อต
อันนี้ตั้งใจแก้
โดน โดนครับท่านผู้ชม
เปิดกล้องให้
มีซ้ายเปิดแล้วจ้า
อ๋อ
มีซ้ายจ้ามีซ้ายจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยว
หมึกสุด
นะโยเดี๋ยวมาแล้วจ้า
ไปห้าคนที่สี่บวก300ครับ
ๆนี่ พูดอะไรนะครับ โอเคขอบคุณครับ
มือ ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะฮะตอนนี้ผลงานของเราก็ ไม่อยากจะนับผมบอกเลยไม่อยากจะนับเพราะว่า
เยอะ
น้อย <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ ผู้ชม โอ้โห
ไม่น่าตัวเล็กจัง
ซาซิมิที่นี่ โดนครับ มาแล้วสายแดงว้าวเย้ได้ซาซิมิแล้ว
แดงมาแล้วปลาแดง ปลาแดงปลาแดง เก็บไปเก็บไป
เคยกินสองตัวป่ะวะเนี่ย
ไข่แดงเก็บไป
กินสองตัวป่ะวะเนี่ย โอ้ย
เอามาเดี๋ยวทิ้งผมไม่ได้เอามาด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
ผมไม่ได้เอาด้วยไอ้นี่มาด้วยดิ
ปลาแดงปลาแดง
ปลาแดงอีกแล้ว
เกี่ยว
แดงนะครับผม
สัก 10 ตัวติดสัก10 ตัว
สุดยอด
มาแล้วนกกระลิงมาแล้ว เนี่ยเรียกนกกระลิง
อ๋อ
กลิงคิงกลอง
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนกกระลิง มาแล้วจ้ารถถังจ้า
กดเลยครับกดเลยกดผมไม่ได้กด
รถถังมาแล้วจ้า ว้าวโอ้
ปลายหนวดด้วย
ท่านผู้ชม
ปลายหนวดปลายหนวด
ต อนแรกบอกถังไอ้อะไรถุงถุงถุง <laughs> ถุงถุง โอ้โห มาแล้วโว้ ฝัด จับเป็น
ประมาณ7 ขีดได้
ชี้ไออะไรนะชี้ท้องลุง
กลางปลา
กลางลายก้างปลานะฮะตัวที่ตลาดเขาตามหากันในฟักเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมันอย่างเดียวแล้ว <laughs> มาอีกหนึ่งนะจ๊ะท่านผู้ชม
เฮ้ย
โอ้ยขี้กระลิง เอาหมดแล้วนะทีนี้ขี้กระลิงมาอีกหนึ่ง โอ้ตัวนี้หนักตัวนี้หนักโอ้เอาว่าน้ำเดือดว่ะ โอ้น้ำเดือดน้ำเดือดโอ้โหเห็ดโคนใหญ่นะท่านผู้ชม
มาตาเก็บตังค์
เห็ดโคนใหญ่นะจ้าโอ้โห เอาวะ เอาวะเอาวะ นี่
ไม่ใช่มันจะได้ไม่ต้องฉูแล้วไงมันจะ
<laughs>
หมักได้เลยนะ
แต่ต้องประค่อยประคองกันนะเดี๋ยวสุกเละ
มาแล้ว ว้าว
โอ้ยเหลืออีกครั้งขออีกทีนึงแล้วกัน
<laughs> เหยื่อเหลือไหม
นี้
ตัวนี้กด ตัวนี้กดตัวนี้กดตัวนี้กด
ตอดหมดแล้วมั้ง
เห็ดใหญ่เห็ดใหญ่เฮ้ยเห็ดใหญ่
ตอด ตึ๊กตึ๊กตึ๊กหมดแล้วมั้ง
เห็ดอีกแล้ว อุ้ยสายแดงใหญ่
แดงมาแล้ว
สายแดงใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเอานะตกบึกกันไปนะ
โคตร
เห็ดโคนใหญ่มาอีกแล้วว้าว สุดยอดท่านผู้ชม เห็ดโคน
โอ้
หมดแล้วเปลี่ยน
มาอีกแล้วเหมือนจะเห็ดครับ มาเหมือนจะเห็ดครับดิ้นแบบนี้ เหมือนจะเห็ดครับ โอ้ไม่ใช่โอ้โหเป็นพี่แดงของเราเอง
เกี่ยว
ยอด กดออโต้ครับ โอ้โห
แล้วหลุมมันอยู่นี่ เอาเว้ยซาบะสอง
โอ้ยเหยื่อยืมหมานจังวะ
ซาบะสอง
100เอง
ปลาทูสอง
<laughs> โอ้เหยื่อยืมหมานจังเลย
ซาบะมาอีกหนึ่งเหรอ
ตอนที่แล้วก็ได้เยอะยืมไม่เหรอ
ใช่ โอ้ตายโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่แล้วครับท่านผู้ชม
บริเวณไหน บริเวณไหน เอาวะ หลุมสุดท้ายอาจจะรวยก็ได้หลุมนี้
นี่นะครับ เหยื่อยืมนะครับโอ้โหเหยื่อยืมโคตรหมานเลยท่านผู้ชม
อย่ายืมด้วย
<laughs> ก็สำหรับทริปนี้ก็จบไปได้ดีๆนะครับกับหมึก
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเอ้ยไม่ใช่หมึกกระดองโอ้โหไซส์นี้นะผมบอกเลยนะ
ตอกระดอ
นึกว่าติดไอ้ยางรถยนต์อ่ะโอเคสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากผลงานช่องเล็กๆช่องนี้นะจ๊ะแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับไต่ต้นนะไต่ต้นแกคิดเป็นชั่วโมงนะครับ นะก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งเฟซทิ้งอะไรไปให้นะจ๊ะดูวันนี้ผลงานรวมของเรานะจ๊ะ
เดี๋ยวทิ้ง
ตึงๆโอเค
เดี๋ยวทิ้งเบอร์
พบกันใหม่กันนะ
เดี๋ยวทิ้งเบอร์